สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอันเนื่องจากว่านะช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็พอดีมีโปรเจกต์กับคณะ meeting นะ หาปลาสวายแดดเดียวไปเป็นกับแกล้มกันนะครับก็ ก็เลยจะต้องมาหาปลาสวายให้กับทีมงานนะครับไปเป็นกับแกล้มอย่างที่บอกกันแล้วครับเพราะว่าจะตั้งวงกันนะอย่างว่าก็ เอ่อตอนเนี้ยนะครับคือผมไม่ได้อยู่ที่รังสิตนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ราชบุรีนะเพราะงั้นปลาสวายที่ราชบุรีเนี่ยตามแม่น้ำอ่ะ ยังหาแหล่งตกไม่ได้พูดเลยนะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวเข้าบ่อก่อนดีกว่านะครับพอดีมารู้จักอยู่บ่อหนึ่งนะชื่อบ่อเสียโจ๊กที่ราชบุรีนะเป็นปลา บ่อตกปลาที่ บ่อขุดหน้าดินเก่าอ่ะน้ำลึกน้ำดีนะเพราะฉะนั้นปลาสวายน่าจะเนื้อดีด้วยนะครับเพราะงั้นก็น่าจะไว้ใจได้นะไม่ไม่ไม่เสียชื่อเรานะหาปลาสวายไปเข้าวงนะครับวง meeting ก็ประมาณนี้แล้วกันเนื่องจาก วงเหล้าต้องการปลาสวายเป็นกับแกล้มเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปหาปลาสวายไปฝากวงเหล้ากันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ มีรายละเอียดยังไงวิธีการตกยังไงสถานที่เป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับก็ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ มาถึงที่บ่อแล้วครับบรรยากาศที่บ่อดีมากๆนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะวิธีการตกหลักๆจะใช้เป็นตกตกลอยก่อนนะตกลอยสไตล์สวายแข่งอ่ะนะครับเหมือนที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับใครไม่เคยดูก็กลับไปดูหรือใครไม่เคยดูก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะตกลอยสวายแข่งทำยังไงแล้วก็ ถ้ามันกินยากกินช้าอาจจะต้องใช้ทุ่นลอยก็ได้ครับที่ทุ่นลอยนี่คือง่ายสุดละไม่ตายเลยตกปลาสวายก็ทุ่นลอยจบจริงๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผูกตะกร้อชุดใส่หน้าให้ดูครับผมโอเคครับ สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีครับ <laughs> พี่ถ่ายคลิปนะ
หนูว่าตกอะไรลูก
ตกปลาอะไรกัน
เขิน
พอเปิดกล้องเขินเลยเมื่อเมื่อกี้เห็นบอกจะได้ปลาสวาย เออ จัดไปปลาสวายวัยรุ่น เดี๋ยวหนู ไม่น้องแอดมินเรานะหนูตกสวายแจกตกให้เด็กมันดูหน่อย
โอ้
ไงไงออกตัว
เอากี่ตัวเอากี่ตัว
ออกตัวล้อฟรีขนาดนี้
รอฟรีไว้ก่อน
<laughs> ไม่ได้มึงหน้าไหม
<laughs>
อย่างที่บอกนะครับ วิธีประกอบนะนี่เลยใส่ทุ่นนะ stopper อยู่บนนะทุ่นนะครับใส่ลูกปัดหน่อยนะครับ แล้วก็ข้างล่างใช้เป็นตะกร้อครับตะกร้อวิ่งตะกร้อตายได้หมดนะครับ แล้วก็สายชิ่งหน้าลองเริ่มจากยาวๆดูก่อนไล่สายเอานะครับ สายตัวนี้สำคัญนะเพราะว่าปลามันจะกินระแวงไม่ระแวงนะครับ มันอยู่ที่สายตัวนี้นะครับ ถ้าปลามันกินไม่ระแวงมากก็สั้นๆ แต่ถ้าปลาระแวงอาจจะต้องใช้ยาวบางทียาวเป็นศอกเลยนะยาวเป็นแขนก็มีนะ แล้วแต่ครับนี่คือง่ายที่สุดสำหรับตกปลาสวาย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ตะกร้อลอยที่แบบสไตล์ใช้แข่งอย่างที่บอกครับ ก็คือเป็นตะกร้อเปล่าที่ธรรมดาตัวเบ็ดตัวเดียว นะเบ็ด แบบนี้เลยนะครับ บีบเงี้ยง ด้วยนะครับ วันนี้เพราะตกปลาบ่อนะนะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาตามผลงานกันเหยื่อที่ใช้ ไปดูเหยื่อกันดีกว่า เหยื่อเราวันนี้ใช้ขนมปังและที่ขาดไม่ได้คือ พาง one shot งานสวายต้อง one shot บอกเลย ไม่มีไม่ได้ ถ้ามีก็ได้ตามนั้น ไป กองทัพต้องเดินในท้อง มาถึงก็กะเพราเนื้อก่อนเลยไม่พอนี่ไข่เจียวด้วย กับข้าวที่นี่อร่อยมากนะ ผมบอกเลย เคยมากินหลายรอบแล้วนะครับมากินข้าวอ่ะหลายรอบแล้วกับข้าวที่แม่แม่ครัวฝีมือ <coughs> ดีมากๆเป็นแม่ครัวอาหารป่ามาก่อนนะครับก็ มีของป่าให้กินด้วยนะที่นี่มีปลากดคงปลากดคังปลาไหลกบเขียดอะไรเยอะแยะหมด <laughs> นะครับใครมาก็ลองสั่งดูแล้วกันกับข้าวที่อร่อยจริง confirm เดี๋ยวกินข้าวก่อน สวายตกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่อยู่ไอ้
อย่างแอดเลยอะ
อร่อยวะ เคล็ดลับความสำเร็จของเราก็คือ ก็คือ ก็คือ นี่เลย หัวเชื้อวันช็อต ปลากินเถอะ ลากแหวะเลย
โอ๊ย ถือให้ป้า
เมื่อกี้นี่ของ
ถือให้ป้า
อะไรวะ
อ่ะ อย่า ตีไปกินเลยเห็นไหมนะพอเซตเหยื่อได้ที่ปุ๊บตีไปกินเลยนะกินแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวมาดูแล้วปลาอะไรใช่สวายที่เราต้องการป่ะโอ้ไม่ใช่ ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาตีวะเนี่ย
สไลด์มาเลย
ยี่สก
สไลด์มาเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้ยตะเพียนโอ้ยโอ้ยดูตะเพียนที่นี่ดิ
แจ่มเลย
โอ้ยสายสวยเลยครับถึงว่าเนี่ยไม่ลากวิ่งนะกินทุ่นจมอย่างเดียวโอเคครับ หนึ่งแล้วนะเดี๋ยวตามหาสวายกันต่อโอเคครับ
หูตัวใหญ่มาก
ไม่เคยได้อย่างใจเลย
เฮ้ยเนาะ
ในที่สุดเราก็ได้สวายนะดูสวายแบนตัดเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย ถ่ายหน้าหน่อย ถ่ายหน้าหน้า ไม่ถ่ายหน้าปลา นะหัวเชื้อวันช็อต กินจนปลาเกตคิดดูดิ เอากินหนึ่งแดง
โอ้ วาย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 
ได้ด้วยเป็นไง
ว่ามันกระดุกกระดุก
แต่ก็จิ๋วตัวตึงกับลำบม ได้ปลาทู สุดยอดเปล่า
แบบนะ
ได้มาหนึ่งตัวจ้า ตาเพียน
รู้ไหมอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
ตะเพียน
เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่อยู่ว่ะโอ้ยอย่ายกอย่ายกเบ็ดมันเล็ก <laughs> ไปเอาครีมมา
ฮะ
นั่นนี่เอาครีมให้หน่อยครับอย่ายกอย่ายกอย่ายกอย่ายืดไปข้างหน้าดิอย่าเดี๋ยวติดหญ้าตัวมันใหญ่
เดี๋ยวหลุดนะ
ก่อนดึงก่อน
อ้าวดับเลย
ใหญ่ๆตะเพียน
ดับไปเลย
เปิดดูตอนนั้นแดงๆนะ
โอเค อ่ะโอเคเพื่อนๆสวายไม่กินนะสงสัยต้องเปลี่ยนแผน <laughs> นี่เลยตะกร้อจิ๋วของน้าต้นนะครับตะกร้อตัวตึงนะนะครับอ่าไม่ได้ไม่ได้เอาโลโก้มาให้ดูนะเป็นซองทำขายแล้วนะลูกละยี่สิบบาท กระเบ็ดจินุคมคมคมเบาเฉียบพริ้ว ถูกไหม
เร็วค่ะ
สโลแกนถูกไหมคมเบาเฉียบพริ้วเนาะ เบ็ดบางๆคมๆแบบนี้เลยงานปาเก็ตนะครับกับตะกร้อขนาดสองเซนจิ๋วๆแบบนี้ นะ ตกแก้แก้เซ็งไปก่อน <laughs> ระหว่างรอสวาย นะครับผม เหยื่อนะเหยื่อวันนี้ใช้เหยื่อเหลือของไปทริปก่อนนะครับก็เป็นเหยื่อ ลำบมเป็นหลักนะครับผสมกับนู่นนี่นั่นนะแล้วก็มา ทิ้งเอาไว้ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ย นี่นะ ปั้นอย่างนี้ กำทีเดียว กำทีเดียวเสร็จปุ๊บนี่เป็ดหัวท้ายปล่อยอย่างนี้เลยด้วยอ้าวันตกบ่อนี้ไม่ค่อยลุกเท่าไหร่ เอาแบบนี้เลยนี่ ไปโยนเหยื่อกันดูไงปั้นเหยื่อโคตรเท่อะ แค่นี้พอไม่ต้องโยนไกล
เออเราไม่เทเนี่ยหมดแล้ว แล้วแก้วนุ่มเทใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดู
ของหนู
อะไรนี่ของใคร
ของย่า
ในมือไม่ถ่าย ถ่ายยัง
ใช่แล้ว
กินเนี่ยลากแวดแวดแวดอยู่น่ะ
มาดูดิว่ามันจะเป็นปลาอะไร
ใช่ป่ะ
เร็วลากเลย
เออโยนปุ๊บกินปั๊บเลย
ใหญ่ไหม
โอ้ย ดูเนี่ย นู่นแล้วอ่ะ
ลากไปนู่น
อุ้ยเบลอเลย
โว้ย
กระพง
คงกินปลาเล็ก
สามตัวเลย
เฮ้ยไปเอาสวิงมาไปยืมสวิงเขามาตักเร็ว
แล้วเนี่ยมาสิ
ไปยัง
ไปยังอยู่ไปเอาสวิงมาแล้วดิยืมสวิงเขามาก่อน
คงกินปลาเล็ก
ปลานิลมันมากินตะกร้อไงโอ้โหเฮ้ยหลุดเลย
อ่ะหลุดไปแล้ว
น้อยนะ
ใช่ครับ
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเธอ
ตัวใหญ่ไม่เหลือ
อืม หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วนั่นเองไม่ต้องแล้ว
<laughs>
เบ็ดง้างไปเลย
เร็วเร็ว
เฮ้ย
โว้
อ๋อ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเก็ตตกแก้เซ็งนะครับเพื่อนผู้ชมนะฮะ ระหว่างรอลมมันแรงแล้วตอนนี้ตกสวายไม่ได้นะตกปลานิลกันไปก่อนนะครับผม โอเคครับ
แหลมนะแกแล้วว่า
หมดแล้วปลาอิ่มหมดแล้ว อืมสักทีสักทีต้องแก้เกม แล้วก็ชิงสั้นจะกิน
อุ้ยเอาเหยียบ เอาที่ตักไหม
มากอ่ะ
โว้ โอ้ <laughs> ได้ไหมให้หนูดึงป่ะ อุ้ย ถังถล่มถัง
ตายแล้ว
โอเคแล้วเพื่อนๆก็ ในที่สุดนะก็ต้องไล่ไล่หาจนเจอนะครับก็คือมันกินตะกร้อตะกร้อชิ่งสั้นนะแค่นี้เลย นะครับแล้วก็กินแบบลอยๆก็คือ เราปั้นให้ลอยตะกร้อลูกนี้ก็คือมันจะจมค่อนข้างไวเมื่อเราใส่ทุ่นลอยช่วยไปเลยนะครับจบปลามันขึ้นกินผิวน้ำอยู่แล้ว หัวเชื้อมันช็อตช่วยได้เสมอ อีหนูเกิดอะไรขึ้น
ปลาลากเล็ดแล้ว
ปลาลากเบ็ดไปแล้วเพราะว่า
ลากลากไปลากไป
คันคันสิบฟุต ปลาลากลงน้ำ
ใช่
มันไม่ใช่ปลาธรรมดาแล้วแล้วทำไมถึงไม่เปิดเบรกแล้วทำไมถึงไม่เปิดเบรกแล้วทำไมถึงทำไมถึงไม่เปิดเบรกแล้วทำไมถึงทำไมถึงไม่เปิดเบรก เกิดอะไรขึ้นยังไง
ลืมเปิดมั้ง
อ่า แล้วเตือนไม่รู้ตั้งกี่รอบผอนไม่รู้กี่รอบ
ไม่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 ได้ลืมอะลืมเลยเนี่ยไม่ดังวีดเลยพูดพูดไปเลย
กระชากพรวดทีเดียวลงไปเลยใช่ไหมไปปี๊ไปเลย
<laughs> ไปเลย
<laughs> ไม่ต้องห่วงเรามีกู้ภัยอยู่ไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> พี่โจ๊กนี่กู้ภัยราชบุรีไม่ต้องกลัว
มันก็ตก
โอ้ปิวไปเลยครับโอ้โหเป็น
มันไม่หมุนเลยมันปิวเล่นปิวไปเลยอ่ะ
ไซส์นี้เลยครับนี่
ปลาอยากกิน เอ้ยปลาอยากกิน
Wow.
นิ่งๆ
อ่ะผลงานรวมนะครับก็ได้สวายตัวเดียวนะวันนี้อากาศมันเปลี่ยนนะปลาสวายกินยากมากนะครับแต่ก็ กว่าจะเอาตัวรอดได้นะครับก็เลยไปตกปลาอื่นเล่นกันมาก็เลยได้ปลาอื่นมาเต็มเลยนะ นะครับผมอ่ะประมาณนี้ อ๋อ ครับก็เลยมีปลาอื่นไปกินด้วยนะครับปลาที่นี่ปลาดีนะเพราะว่าเป็นบ่อขุดหน้าดินน้ำลึกบ่อขุดหน้าดินเก่าน้ำจะสะอาดใสๆนะครับแล้วอาหารที่ให้ก็คือพวกขนมปังธรรมดานี่เลยครับเพราะงั้นปลาจะค่อนข้างสะอาดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำ ปลาสวายกินกันดีกว่า
ใช่
ใต้สะพานเขาเขียนสะพานบางสองร้อยขึ้นสะพานเลย
เออ
อ๋อ
ก็คือเส้นนั้นขึ้นสะพานสองร้อยเขาเรียกหลังเข้
ปลาสวายแดดเดียว
สวายเดียว
เฮ้ยเข้าไอ้เข้าสวนว่า
ตามที่เราตั้งใจเป็นไงฮะหนู
พูดขึ้นหลักตรงนี้มันต้องขึ้นไหน
อันเนี้ย
ชิมหน่อยชิมหน่อย
เอ้ยเข้าไปนั่นแหละที่
ร้อน
เข้าสะพานนะ
เองไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะข้ามตรง
ว้าเรากินตรงมันมันด้วย
อ๋อ ข้าวมาร้อนๆเลยนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าไป
เออ
อ๋อแล้วเข้าไปเลย
ร้อน
ข้าม
ถ้า
ๆ
สะพาน
ถ้ามาจากบ้าน
อืม
ข้ามสะพานรถใหม่อ่ะ
เราใช่ไหม
วิ่งตรง
เป็นไง
ต้องเลี้ยวซ้าย
ไปเลย
อร่อย
โอ้โหอร่อย
วิ่งตรงไปเลย
ไงสวายตัวนี้แบบเป็นไงอร่อยไหม
ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวเข้า
อร่อย
มันต้องอร่อยแหละสวายตัวละห้าพันเนี่ย
ไอ้นี่
ห้าห้าพัน
แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปเลยชมประทานของ
ห้าพัน โอ้โห
ถ้าเองถ้าเองเข้าทางบ้าน
ฟินสุดๆอืม
แก้วนะ
อร่อย
เดี๋ยวเผื่อบางคนไม่รู้อ่ะทำไมสวายตัวละ
เลี้ยวขวา
หลังเข้เขาเรียกของของหลัง
ห้าพันเพราะว่าอะไร
ทำเบ็ดตกน้ำไปหนึ่งพัน
เข้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปทางโต๊ะจีน
ชุดลอกเบสคันสิบฟุต
เขามีโต๊ะจีน
ตกหน้าดิน
เออนางแก้ว
ลงไปแล้วทั้งชุดเลยห้าพันบาทครับผมชุดนั้น
ถ้ามาจากนางแก้วเลี้ยวขวา ถ้ามาจากบ้านเราอะเลี้ยว
ถ้าไป
สบายไหม
ซ้าย
ทางสี่ชุมชนคือ
อร่อย
อร่อยอืม
ข้ามสะพานเลี้ยวซ้าย
ใช่
อ่ะกินเต็มที่กินกินยันก้าง
พอเลยไปหน่อยมันจะมีโต๊ะจีน รู้แล้วเออ
ถึงบนสะพานแล้วเลี้ยว
เขตน้ำเขตนางแก้วตำบลนางแก้ว
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
เออเขตนั้นตำบลนางแก้วเขาเรียกมันสองร้อย
ย้อน
วิ่งถนนหลักก็นางแก้วเหมือนกัน
อืมเนาะ
อืมถ้าถ้ามาจากสี่ชุมชนน่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะข้ามสะพาน
อันนี้ก็ดี
เพิ่งขึ้นจาก
ว้าว
ว้า
อ๋อ อ๋อร้อน
<laughs>
ตกลงมันอร่อยไม่อร่อยวะออฟไม่แน่ดิ
ไหนหยิบหยิบสักคำ
ดูแม่
ไหน
เอออร่อยมาก
พี่อ้วนไม่กินเหรอพี่อ้วน
ฮะ
พี่อ้วนกิน
หน้าตาได้
กินแต่ว่ามัน
มันไม่มีก้าง
แล้วจะรู้
สวาย
ยังไง
ว่ามันร้อน
มันร้อน
เพราะมันเพิ่งขึ้นจากเตา
อร่อยมากครับ
โอ้ย
พี่น้องชิมเลย
วางวางก่อนไหม
นี่แหละ
ดูการแล้วไม่น่ารอด
โอ้ย
ว่าถ้ามันลำบากวางไว้ก่อน
เออ
เออทำวงมามันเป็นอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยพี่รอได้แบตกล้องยังมีเยอะอยู่
เออ
เป็นไง
อืม
ไม่ลองดูก่อนแล้ว
อร่อย
แหมลองดู
ยอดนะ
กรอบครับผมกรอบ
สวายบ่อโจ๊กเป็นไงสวายบ่อโจ๊ก
พุงเขาเล็งพุงมัน
จะบอกว่าหวานเจี๊ยบก็ไม่ได้ เนี่ย ทอดหวานมันก็ไม่ใช่ปลาเป็นปลาหวานนะสิ
นั่นแน่
อร่อยครับกรอบเนื้อแน่น
สุดยอด
อืม
เอาไปหยิบมันแล้วเขาวาง มันร้อน
ว่าแล้วลาลีไม่จะมีแค่องค์
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
มีมีตุ่มด้วย หวานเจี๊ยบโอ้ยหวานเจี๊ยบ